สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้คมพันธุ์จะทำหมูแดดเดียวค่ะมาเบิ้งด้วยค่ะวัสดุอุปกรณ์คือน้ำตาลค่ะน้ำตาลทรายวันนี้ใช้น้ำตาลทรายไม่ใช้น้ำเชื่อมนะคะแล้วก็เอ่อ เอ่อเกลือป่นอันนี้ก็จะเป็นน้ำมัน แล้วก็จะเป็นกระเทียม นะคะแล้วก็จะเป็น ซีอิ๊ว นะคะซีอิ๊ว ซอสฝาเขียวเบิ้งด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะหมู ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ คุมพันจะผสมเครื่องก่อนลองผสมเครื่องดูวันนี้ เกลือ เกลือก็จะประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะ เกลือ ประมาณช้อน ช้อนครึ่งใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ใส่ ประมาณทัพพี แล้วก็น้ำมันพืช อ่าทัพพีครึ่ง แล้วก็ซอสฝาเขียวนี่ค่ะ ซอสฝาเขียวนี่ใส่ผงนัวไปด้วยนิดนึงนี่ค่ะปึ๊บ ลองลองขี้ขนเบิ้งสักคนค่ะ อืมลองคนให้เข้ากันดูที่เป็นยังไง นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลใส่ซอสฝาเขียว ใส่เกลือ พอค่ะ มื้อนี้สูตรขนเด้อค่ะพี่น้องอ่ะ แล้วก็เอามาใส่เลย ปึ๊บคุมพันก็คิดค้น สูตร ทุกวันนะคะถ้าลองเราเอาวัสดุ อุปกรณ์ใส่พร้อมกันแล้วมันจะเป็นไงบ้างส่วนอันนี้ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะอันนี้ไว้เจียวทำกับข้าว ด้วยอ่ะ แค่นี้ก็พอค่ะไว้ไว้ใส่ทำกับข้าวด้วยวันนี้ อ่ะ คั่นเลยเด้อค่ะพี่น้องวันนี้ คั่นเลยเพราะว่าเขา ขนไอ้พวก เครื่องปรุงใส่กันแล้วค่ะนี่ค่ะ ใส่ มือคั่นเลยเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คั่นไปเลยนี่ค่ะ ไม่ต้องใส่เกลือเยอะมันจะเค็ม ถ้าหมูถ้าหมูไอ้ประมาณ หมูช้อน หมูครึ่งหมูกิโลครึ่งอะค่ะพี่น้อง ใส่เกลือประมาณ ช้อนครึ่งแต่ไม่ใช่ช้อนพูนนะแค่ปากช้อนก็พอนะคะ แล้วก็ น้ำมัน น้ำมันครูคำพันธ์ใส่น้ำมันหมูค่ะ ไม่ต้องไปซื้อน้ำมันพืชน้ำมันหมูก็ใส่ได้ น้ำมันหมูก็ ถ้าหมูแดดเดียวกิโลครึ่งก็ใส่ทัพพีครึ่ง อ่าแล้วก็ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียว ก็ใส่ประมาณ ทัพพีเดียวค่ะพี่น้องใส่หลายบ่ได้เด้อค่ะมันดีดำ ทอดออกมากระแลกระดำใส่แค่นี้ค่ะสูตรใส่เกลือ เกลือกับซอสฝาเขียวนิดเดียวแล้วก็ใส่วันนี้ใส่น้ำตาลทรายอ่า มื้อนี้ลองใส่น้ำตาลทรายบ่ใส่น้ำเชื่อมเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ ลองน้ำตาลทรายดูรสชาติที่เป็นจั่งใดสิแซ่บบ่ค่ะ อ่า หมูแดดเดียวครูพันธ์ก็เป็น อี พี สาม เอ่อวันนี้ก็เป็น อี พี สามสิบ คือเหมือนแคบหมูเลยค่ะ แต่ครูพันธ์จะหมายเหตุอยู่ว่า อี พี สามสิบ หมูแดดเดียวค่ะพี่น้อง แล้วก็ อี พี สามสิบ แคบหมู เพราะว่าถ้าวันครูพันธ์ทำแคบหมูปั๊บครูพันธ์ก็ต้องได้ทำหมูแดดเดียว เพราะเขาจะมีเนื้อมาอยู่แล้วค่ะ ที่เราเฉือนที่เราเฉือนออกจากสามชั้นนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นจำนวนครั้งที่ทำก็เท่ากับแคบหมูเลยค่ะ แคบหมูครูพันธ์ทำครั้งที่สามสิบปั๊บ หมูแดดเดียวครูพันธ์ก็เป็นครั้งที่สามสิบ อี พี สามสิบเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยแต่แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามค่ะ เบิ่งค่ะ สีสวยสวยเด้อค่ะพี่น้องนี่ คมพันข้ามเต็มที่แล้ว แล้วก็หมักใส่ตู้เย็นไว้ประมาณคืนหนึ่ง แล้วเราก็มาตากให้เขาเข้าเนื้อกันก่อน เข้าเครื่องก่อน นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอ้แต่แซ่บคัก นี่ค่ะ ไม่ต้องใส่เกลือหลายเด้อ มันได้เค็มพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วค่ะ หมูแดดเดียวสูตรเด็ดของคุณครูอำพันธ์ตุลากัน หมูกิโลครึ่ง เราจะใส่เกลือ ช้อนครึ่ง แต่ไม่ใช่ช้อนพูนนะ ช้อนพอดี เสมอระดับปากเลยนะคะ แล้วก็ กระเทียม แล้วก็ ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวก็ได้แล้วแต่ ก็ประมาณหนึ่งทัพพีแหละค่ะ แล้วก็น้ำตาลทัพพีครึ่ง น้ำตาลทัพพีครึ่งค่ะ ต่อหมูกิโลครึ่งค่ะ ใส่เยอะมากกว่านี้ก็ไม่ได้ ใส่มากกว่านี้บ่ได้เด้อค่ะ พี่น้องมันที่เวลาทอดแล้วมันที่ไหม้มันที่บ่แซ่บเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพบกับขอบคุณหลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับกับช่องคมพันธุ์ตุลากันพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ